อะไรคะ
เกิดเดือนกรกฎาคมครับ
วันที่ค่ะ
วันที่สามสิบครับ
วันค่ะ
วันวันที่สามสิบครับวันวันพุธครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่ครับ
ค่ะเกิดที่จังหวัดอะไรคะ
ไปนะครับเกิดที่จังหวัดสระบุรีครับ
เกิดที่ ตอนนี้รับชมที่สระบุรีหรือเปล่าคะ
นะครับ ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีครับ
ค่ะ
จะเบาเสียงทีวีหน่อยนะคุณสุชัย
ครับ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 
จะไม่งั้นสายจะซ้อนและอาจารย์ไม่สามารถพยากรณ์ได้
โอเคได้ยินไหมครับ
และสายจะถูกตัดนะคะ
ปิดแล้วครับ
จะให้ จะให้ฟังเสียงจากจาก
ครับผม
โทรศัพท์นะคะเปิดเปิดไว้ได้แต่ว่าเบาเสียงไว้นะคะ
ครับผมพอดีเลยครับ
จะ จะคุณสุชัยปกตินี้ชมรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังกี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งที่ครั้งนี้ครั้งที่สองครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาจาก บางปะกงครับ
มาจากไหนนะคะ
เพิ่งกลับมาจากบางปะกงครับ
อ๋อบางปะกงทำงานอยู่
ครับผม
ทำงานอยู่ที่ไหนคุณสุชัย
ทำงานที่บางปะกงครับเปิดร้านของเก่าอยู่นั่นครับ
ขายของเก่าเหรอคะ
ครับผม
อ๋อคุณสุชัยตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยมีมีภาวะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาวะกรรมกรรมการงานตัวเองนะ
ครับ ครับผม
จะเกิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาแล้วล่ะในดวงนี้
ครับผมแต่ยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงครับ
อะไรนะคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงครับ
จะเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงต้องเป็นปีหน้าหลังเดือนเกิด
ครับผม
จะถึงจะมีโอกาสค่อนข้างสูง
ครับ
นะและตัวคุณสุชัยตอนนี้อาจารย์ต้องบอกว่าเรื่องความรักก็รู้สึกมัน กระงอดกระแงดกระงอดกระแงดใช่ไหม
ครับผม
แหมรู้สึกว่า บางทีก็เบื่อ บางทีก็
ครับ
บอกกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
เป็นอารมณ์นี้ไหมคุณสุชัย
รอบนี้ครับ
เคยถามตัวเองไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อวานยังเป็นอยู่เลยครับ
เออเมื่อวานเป็นไง
อะไรนะครับ
จ้ะ นะ
ครับผม
คือเนื่องจากดาวความรักและดาวการเงินมันเข้ามากระแทกในดวงชะตาก็เรียกว่ามันชนเข้ามาเหมือนสึนามินั่นน่ะ
ครับ
แต่มันก็เลยทำให้เราเซ็งเซ็งร้อนร้อนเบื่อเบื่อในในอยากอยากอยู่อย่างเงี้ย
ครับผม
บอกอารมณ์ตัวเองไม่ได้ต้องการหรือไม่ต้องการจะเอาไม่เอาจะอยู่ไม่อยู่จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เอออดทนนิดนึงนะ
มัน วับไปวับมาเนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเรียกว่าดวงนี้ดาวมันยังหลอกล่อ นะหลอกล่อคือให้เราว้าวุ่นเหมือนอยู่ในเขาวงกตหาทางออกไม่ได้นั่นน่ะ
ครับผม ครับผม
นะจ๊ะ
ก็อาจารย์ให้ผมไปที่ไหว้ที่บางปะกงครับที่ก็เป็นคนเจ๊กที่เป็นเจ้าที่ครับ
เออ
ผมก็ไปทำมาครับ
ไปไหว้มาแล้วใช่ไหม
ไปไหว้มาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ไหว้แม่ครับ
เออไปไหว้แม่
เพราะว่ายังโอกาสโอกาสไปไหว้แม่ยังไม่มีครับเพราะว่างานเร่งอยู่ครับ
โทรไปโทรไปไปคุยแล้วก็ขอโทษทางโทรศัพท์ก่อนเบื้องต้นนะ
ครับผม
มันจะได้ทำให้เราเบาบางขึ้นนะ
ครับผม
จะไม่อย่างนั้นใจมันร้อนตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่อย่างเงี้ยยิ่งกว่าหม้อข้าวเดือดอีก
ครับ
นะเพราะว่าเนื่องจากดาวมันเข้ามาชนอย่างที่อาจารย์บอกนะจ๊ะ
ครับ
นะหลังจากนั้น
แล้วที่ที่ผมอยู่นี่ที่ผมไหว้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะจ๊ะ
ที่ที่ผมอยู่บางปะกงที่ผมไหว้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
อะดี เพราะเจ้าที่แรงอาจารย์เคยบอกไปแล้วนะ
ครับ ครับ
จะไปบอกกล่าวท่านซะท่านจะได้เปิดทางให้คุณสุชัยทำอะไรจะได้ราบรื่นนะคะ
ครับผม
จ้ะแล้วก็ครอบครัวก็จะได้ทุเลาเบาบางแล้วก็จะได้ไม่มางัดข้อกันไม่งั้นมันเป็นมวยปล้ำกันตลอดเวลานะ
ครับผม ก็แฟนผมเกิดปีวอกผมเกิดปีเสือครับ
เออมันก็มีละมีละนะ พอดีมันเข้ามาเป็นอย่างที่บอกนะจ๊ะ
ครับผม ครับ
นะนะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยใกล้จะเขาเรียกว่าถึงจุดเป้าหมายที่เราต้องการที่ดีขึ้นแล้วล่ะนะจ๊ะแล้วอย่าลืมไปขอขมากับแม่ด้วยโทรไปก่อนนะ
ครับ ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นการเป็นใบเบิกทาง
ครับ
นะใบเบิกทางบอกแม่เออเมื่อก่อนเนี่ยผมยังเด็กยังไม่รู้ทำให้แม่เสียใจ
ครับ
ทำให้แม่ร้องไห้บัดเนี้ยผมมีครอบครัวมีลูกผมรู้แล้วว่าการที่ทำให้บุพการีผู้ให้กำเนิดน้ำตาร่วงน้ำตาหล่นเนี่ยมันเป็นกรรมอย่างแสนสาหัส บัดเนี้ยผมขอโทษแม่นะให้แม่ให้พรผมด้วย
ครับ ครับ
นะจ๊ะแม่ก็จะได้ให้พรเรามานะ
ครับผมอาจารย์ครับพอดีแฟนผมอยู่ด้วยครับ
จ้ะพอดีเอ่อจะเข้าเบรกแล้วลูกนะคะ
อ่ะ อ๋อนะครับ
จะจะเข้าเบรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาใหม่นะ
กี่กี่กี่ทุ่มครับ
จ้ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเบรกก่อนนะจ๊ะ
ครับผมครับ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้ะจ้ะโชคดีนะคุณสุชัยัจ้ะจ้ะจ้ะ
คร บ ครับผม
ค่ะก็อาจารย์ต้องบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดของความเป็นลูกนะคะความกตัญญูนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่า เกาะแก้วเจ็ดชั้นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นแล้วก็ยิ่งยิ่งกว่าแก้วสารพัดนึกวันนี้ถ้าเรามีความกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดนะคะคิดดูซิว่าแม่เราอุ้มท้องเรามาตั้งเก้าเดือน อดเปรี้ยวอดหวานทรมานอย่างแสนสาหัสกว่าจะได้ลูกมาหนึ่งคน วันนี้ดูซิแม่เลี้ยงเรามาจนโตยังมาทำให้แม่ร้องไห้เคยถามตัวเองไหมว่าไม่เคยทำความดีให้แม่ดีใจแถมยังทำให้แม่ร้องไห้เนี่ยเราสมควรไหมที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าของความเป็นมนุษย์นั้นอยู่ที่จิตใจที่สูงส่งยกระดับจิตตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดีกับคนอื่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราดีกับผู้ให้กำเนิดเราหรือยังดีนี่คืออะไรก็คือ เข้าใจเชื่อฟัง แล้วไม่มีแม่คนไหนอาจารย์ยืนยันได้ว่าไม่หวังดีกับลูกน้อยคนนะคะที่แม่จะไม่หวังดีกับลูกส่วนใหญ่แม่ที่ให้กำเนิดลูกมานั้น ย่อมมีความปรารถนาดีและอยากให้ลูกนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเป็นลูกกตัญญูรู้คุณนะคะใกล้ปีใหม่แล้วใครที่เคยดื้อเคยรั้นกับคุณแม่เนี่ยก็ไปกราบเท้าขอโทษคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ให้คุณแม่นั้นให้พรปีใหม่ไปแล้วเราทำอะไรเราจะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ นะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเบรกนะลูก
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจค่ะและช่วงหน้านะคะเรากลับมาเอ็กซเรย์ต่อกับอาจารย์ทองมีกวักทรัพย์ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยตั้งศาลถอนศาลและเอ็กซเรย์ชีวิตอย่างแม่นยำค่ะ
ไว้บูชา
ไฮโดรเจนสติ๊ก นวัตกรรมเพื่อสุขภาพจากประเทศญี่ปุ่น ช่วยลดออกซิเจนส่วนเกินที่เป็นพิษต่อร่างกาย เพิ่มภูมิคุ้มกันโรค ลดอาการภูมิแพ้ บรรเทาอาการไซนัสอักเสบ ไมเกรน ช่วยขจัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน ลดความเครียด ทำให้ร่างกายเกิดความสมดุล ผ่อนคลาย ส่งผลให้นอนหลับอย่างเต็มที่ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ระบบภายในดีขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส เพียงคุณใส่ไฮโดรเจนสติ๊กลงในน้ำ จากน้ำดื่มปกติจะกลายเป็นน้ำที่สามารถดูแลสุขภาพคุณได้ เหมาะกับทุกคนในครอบครัว สอบถามและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หก และ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก หก เก้า หก หก ห้า
ดรจอร์จ หรือคุณจะปฏิเสธความสวย ดรจอร์จเวชสำอางอันดับหนึ่งจากเกาหลี พบกันที่ดรจอร์จ
พระพิฆเนศปางนั่งบัลลังก์เสวยสุข ศิลปะอินเดียใต้ เนื้อเรซิน แต่งแบบงาช้างหินอ่อน ผ่านพิธีใหญ่ ปลุกเสก เบิกเนตรจากพราหมณ์ผู้รู้เรื่องเวท ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา โดยอาจารย์ใหญ่สวามีเดสดับกิรี พลังเข้มขัง ขจัดอุปสรรคทั้งปวง เหมาะสำหรับนักเรียน นักศึกษา ครูบาอาจารย์ นักแสดง ข้าราชการ หรือผู้ที่ปรารถนาความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต สามารถบูชาได้ในราคาองค์ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อบูชาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ บูชาเพียงองค์ละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น มหาเทพผู้นำพาความสำเร็จสู่ชีวิตคุณ เทวรูปองค์พระพิฆเนศปางห้าเศียร ศิลปะอินเดียใต้ เนื้อเรซิน แต่งลายงาช้างหินอ่อนส่งตรงจากอินเดีย ผ่านพิธีใหญ่ ปลุกเสก เบิกเนตรแบบฮินดูโบราณอย่างถูกต้อง ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดีย โดยอาจารย์ใหญ่สวามีเดสดับกิรี พราหมณ์ผู้รู้เรื่องเวทจากประเทศอินเดีย และกูรูด็อกเตอร์ไมล์ร่วมอธิษฐานจิต การบูชาพระพิฆเนศปางห้าเศียรนี้ หมายถึงรอบรู้ในสรรพสิ่ง ดึงดูดมหามงคลรอบด้าน โน้มนำความสำเร็จในกิจการการค้า การงาน ครอบครัวนำความสุขทุกด้านมาสู่ชีวิตคุณ อีกในหนึ่งคือความสำเร็จไร้คู่แข่ง ปราศจากอุปสรรค นำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่คุณและครอบครัว บูชาได้ในราคาองค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อบูชาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เฉพาะ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้ บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ
ร่วมสนุกกับรายการ At Scene on Tarot ที วี พิเศษสำหรับผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกับทางรายการผ่านทาง สี่ห้าสาม ห้าแปดศูนย์แปด มากที่สุด รับทันทีพระพิฆเนศจากอินเดีย และร่วมลุ้นมอบของรางวัลให้เป็นธรรมะบรรณาการกับแฟนๆรายการของดรไมล์ในทุกๆสิ้นเดือน ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก อย่าพลาดนะคะ
कहे न जाए लागत हूँ पद को जय देव जय देव।
ดรไมล์ประธานชมรมรวมพลังสวดมนต์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติ ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที ซี ซี จัดกิจกรรมโครงการสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อประเทศไทย ร่วมกันสวดมนต์พระคาถาชินบัญชร เกิดเป็นพลังเพื่อโน้มนำความรัก เพื่อความร่มเย็น สงบ สันติสุข ดึงดูดความรุ่งเรืองให้หลั่งไหลมาสู่ประเทศชาติของเรา สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการรับฟรีพระคาถาชินบัญชร ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ch แปด ที ซี ซี ดอท คอม หุ่นสวยออกแบบได้ ประสบการณ์จริงที่เปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเอง คุณมิมี่ นักศึกษา น้ำหนักลด ผิวสวย สายตาดี เห็นผลประทับใจ คุณเกต พนักงานธนาคาร น้ำหนักลดลง ห้า กิโลกรัมภายในหนึ่งเดือน คุณจินดารัตน์ เจ้าของธุรกิจส่วนตัว เห็นผลตั้งแต่อาทิตย์แรก ผ่านไปสามเดือนน้ำหนักหายไป สิบสอง กิโลกรัม คุณกาญจนา เจ้าของธุรกิจส่วนตัว สัปดาห์แรกลดลง สอง กิโล ตอนนี้เอวเล็กลง สาม นิ้ว สะโพกเล็กลง ห้า นิ้ว สาม ขั้นตอนง่ายๆ ออกแบบหุ่นสวยด้วยตัวคุณเอง เช้า กาแฟพรทิพย์คอฟฟี่เอ็กซ์ต้า กลางวัน ไอเดียเชฟ เย็น เบอร์รี่มิก โปรโมชั่นใหม่ พรทิพย์คอฟฟี่เอ็กซ์ตร้า หนึ่งกล่องราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามกล่องราคา ห้าร้อย บาท และ เจ็ด กล่องราคา หนึ่งพัน บาท ไอเดียเชฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หนึ่งกล่อง หกสิบ แคปซูล ปกติราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ลดพิเศษเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์รี่บิ๊กไฟเบอร์เดอะช็อค หนึ่งกล่องปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สาม กล่องเหลือเพียง หนึ่งพัน บาท และขนาดใหญ่ หนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สอง กล่องลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า เก้า หก สี่ ถึง ห้า
แค่เงยหน้าขึ้นมา ปาฏิหาริย์แบบนี้คุณเองก็มีได้ มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหัวล้านในผู้หญิงและชาย ล้วนมีสาเหตุมาจากการที่มีฮอร์โมน ดี เอช ที ดีคราว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้พัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของผมร่วงจาก ดี เอช ที และวิธีหยุดการสร้าง ดี เอช ที จากสารสำคัญในสมุนไพร และสารสกัดจากสมุนไพรของ ดีคราว หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามารถควบคุมการสร้างฮอร์โมน ดี เอช ที ที่หนังศีรษะโดยเฉพาะ เซลล์รากผมที่เกิดใหม่จะเป็นเซลล์ที่มีรากผมสมบูรณ์ทำให้ได้เส้นผมที่